เอาละครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีศึก เอฟ เอ คัพนะครับนัดเปิดสนามก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเลสเตอร์ซิตี้หลังจบเกมก็มีประเด็นอยู่พอสมควรนะครับแล้ววันนี้ก็จะพามาดูสัมภาษณ์หลังเกมนะครับสำหรับประเด็นเมื่อคืนที่ผ่านมาของโค้ชรูเบนอาโมริมและทางด้านของรุดฟานิสเตรอยครับมาเริ่มกันที่รูเบนอาโมริมก่อนนะครับโค้ชของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรูเบนอาโมริมกุนซือแมนยูไนเต็ดก้มหน้ารับว่าทีมของตนเล่นได้น่าผิดหวังในเกมเฉือนเลสเตอร์พร้อมบอกว่าตนมีส่วนรับผิดชอบกับฟอร์มอันย่ำแย่ในเกมนี้รูเบนอาโมริมเฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าทีมของเขาเนี่ยเล่นได้แย่ในเกม เอฟ เอ คัพรอบที่สี่นัดที่เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดเอาชนะเลสเตอร์มาได้สองประตูต่อหนึ่งเกมนี้ในครึ่งแรกเจ้าบ้านเนี่ยก็เล่นกันได้อย่างเอื่อยเฉอยครับจนทีมเยือนเนี่ยก็ขึ้นนำไปก่อนจากบ๊อบบี้อามานี่นะครับก่อนที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยจะไล่ตามตีเสมอได้จากโชชัวเซิร์กซีในนาทีที่หกสิบแปดและแฮร์รี่แม็กควายมาทำประตูชัยให้เจ้าบ้านในช่วงทดเวลานาทีที่สามแต่เป็นช็อตที่เป็นปัญหาพอสมควรครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยก็มองว่ามันน่าจะเป็นจังหวะล้ำหน้าหลังโดนถามว่านี่แสดงให้เห็นถึงความตายยากแบบ Fergie Time ในอดีตหรือไม่แล้วนั้นอโมริมก็ตอบว่าแน่นอนว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นจนถึงท้ายที่สุดแต่นี่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง Fergie Time แม้แต่นิดเดียวผมคิดว่าเราจำเป็นต้องเล่นให้ดีกว่านี้เยอะทั้งในจังหวะที่ได้ครองบอลและตอนที่ไม่ได้ครองบอลเราเล่นกันได้แบบขาดความกระตือรือร้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรกจากนั้นในครึ่งหลังเราก็เล่นกันได้ดีขึ้นนิดหน่อยเล่นกันเร็วขึ้นนิดๆและเอาบอลจังหวะสองมาครองได้จากนั้นเราก็พลิกสถานการณ์ได้นี่เป็นผลการแข่งขันที่ดีแต่เรื่องฟอร์มน่ะเราทำได้แย่พอโดนถามว่าสาเหตุที่ฟอร์มแย่มันเป็นเพราะนักเตะระบบหรือโค้ชแล้วนั้นอโมริมก็ตอบว่ามันมาจากทุกปัจจัยแน่นอนว่าคนเป็นโค้ชเนี่ยคือคนแรกที่ต้องรับผิดชอบเมื่อทีมเล่นได้ไม่ดีและไม่มีพัฒนาการอะไรน่ะต้นเหตุลำดับแรกก็คือโค้ชแต่โค้ชอย่างเรามาทำงานที่นี่เพื่อวิเคราะห์เกมและพยายามปรับปรุงให้ได้สำหรับนัดถัดไปมันชัดเจนว่าตอนนี้เราทำกันได้ไม่ดีพอแน่นอนว่ามันเป็นผลการแข่งขันที่ดีเราเข้าสู่รอบต่อไปได้เรามีเวลาหนึ่งสัปดาห์สำหรับการเตรียมตัวลงเล่นเกมหน้าแต่วันนี้ไม่ใช่วันที่ดีเลยและนี่คือสิ่งที่อาโมริมครับออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับหลังจากที่อาโมริมเนี่ยพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาชนะเลสเตอร์ได้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง ครับเอาล่ะสัมภาษณ์เจ้าบ้านเสร็จแล้วก็มาดูสัมภาษณ์ของทีมเยือนกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับโค้ชของเลสเตอร์ซิตี้รุดฟานิสเตอรอยรุดฟานิสเตอรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ตำหนิการทำหน้าที่ของไลน์แมนครับที่ดันปล่อยให้จังหวะการทำประตูในช่วงทดเจ็บของแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยเป็นประตูทั้งๆที่เห็นชัดเจนว่ายืนล้ำหน้ารุดฟานิสเตอรอยกุนซือเลสเตอร์ซิตี้ออกโรงจวกผู้ช่วยผู้ตัดสินครับที่ไม่ยอมยกธงล้ำหน้าจังหวะที่แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเกมชนะเลสเตอร์มาได้สองประตูต่อหนึ่งครับในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่เมื่อวันศุกร์ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เกมนี้กำลังจะจบด้วยผลเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ แล้วก็ต้องเล่นช่วงต่อเวลาพิเศษ แต่แล้วในนาทีที่ เก้าสิบ บวก สาม จากจังหวะได้ลูกฟรีคิกฝั่งซ้าย ซึ่งบรูโน่ เฟอร์นันด์สครับก็เปิดบอลไปที่เสาไกลและเป็นแฮร์รี่แม็กควายครับมงบอลย้อนศรเข้าไปอย่างเด็ดขาดส่งผลให้ผีแดงครับพลิกกลับมานำสองประตูต่อหนึ่งและคว้าชัยชนะได้อย่างหวุดหวิดอย่างไรก็ตามจากภาพช้าทางทีวีเนี่ยจะเห็นได้ว่าแม็กควายล้ำหน้าอย่างชัดเจนแต่เนื่องจากในรอบนี้ไม่มี วี เอ อาร์ ทำให้แมนยูได้ประโยชน์ไปโดยฟานิสเตลรอยครับก็ยอมรับว่าไม่อยากเชื่อที่ไลน์แมนไม่เห็นจังหวะดังกล่าวทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุตำนานกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์และแมนยูไนเต็ดกล่าวผ่าน ไอ ที วี รายการโทรทัศน์ในประเทศอังกฤษว่าเราไม่ได้แพ้ในช่วง Fergie Time แต่เราแพ้ในช่วง Offside Time ด้านรอยคีนอดีตกัปตันทีมผีแดงจัดการเฉ่งยับไลน์แมนที่ทำผิดพลาดมหันต์ในจังหวะนี้นี่คือการตัดสินที่ห่วยแตกเราพูดคุยกันเรื่อง วี เอ อาร์ ถ้ามันมีในเกมนี้และควรจะมีอย่างไรก็ตามผู้กำกับเส้นต้องเห็นจังหวะนี้มันต้องเห็น ยูไนเต็ดรอดตายในค่ำคืนนี้และนี่คือสิ่งที่รุดฟานิสเตอรอยนะครับกุนซือของเลสเตอร์ซิตี้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่าจังหวะของแม็กควายนั้นควรจะล้ำหน้าไม่ใช่ Fergie Time แต่เป็น Offside Time และพี่ๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์และพูดคุยกันได้ครับ